สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตัวละครใหม่สำหรับตรุษจีนกำลังจะมาถึงแล้วนะครับ ปีนี้เราจะได้พบกับเนื้อเรื่องของ Lan Yan นะครับ แต่ว่าพอได้ดู พี วี แล้วเนี่ยพี่ก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าน้องเนี่ย แม่เหมือนกับประมุขหลานนะ หลานฟงหวงนะครับในมังกรหยกเลยนะครับ เออใน พี วี เนี่ยมีการขายชุดที่ประกอบไปด้วยเครื่องเงินกุ้งกริ้งกุ้งกริ้งใช่ไหมเออเดินไปไหนจะได้ยินเสียงกระพวนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับการแต่งกายของชนเผ่าแมวในหนังจีนเลยนะครับ แล้วก็มีการใช้อาวงอาวุธลับนะครับ ใช้กงจักรอะไรเงี้ย พี่ก็เลยนึกถึงประมุขหลานในมังกรหยกเลยนะ เออ Lan Yan เนี่ยเป็นตัว mage driver ธาตุลมนะครับที่สร้างโล่ได้นะครับ แต่ว่าการโจมตีเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบระยะประชิดนะ เออ ไม่ได้ตีไกลเหมือนสโคตนะครับ เวลากด skill นะครับ น้องจะพุ่งเข้าไปหาศัตรูแล้วก็จะเด้งขึ้นฟ้านะครับ พอเรากดโจมตีอีกทีหนึ่งก็จะปากกงจักรออกไปนะครับ ส่วน ulti นะครับก็จะเป็นการรวบมอนเข้ามาหากันแบบเฮโซนั่นเองนะ ความแข็งของโล่นะครับขึ้นอยู่กับพลังโจมตีของ Lan Yan นะครับ เออแต่ Lan Yan เนี่ยมีปัญหาเรื่อง skill cooldown นะครับ เพราะโล่อยู่ได้ สิบสอง วิแต่ cooldown มัน สิบหก วินะครับ ดังนั้นเนี่ยสภาพมันก็จะคล้ายๆกับดาโอน่านะทุกคนนะ ที่ต่อให้เราทำโล่แข็งแค่ไหนแม่งก็หมดก่อนนะครับ มันจะมี gap นะครับช่วงว่างระหว่างรอ skill cooldown นะ ทำให้โล่มันไม่ต่อเนื่องและกินเวลาในการรอโล่นะครับ รวมทั้งถ้าเสกโล่เนี่ยก็กินเวลานานเกินไปด้วย เพราะว่าต้องพุ่งเข้าไปหาศัตรูนะครับ แล้วก็เด้งออกมานะครับ แล้วก็ปาอาวุธอีกนะครับ กว่าจะเล่นเล่นได้ เออ มันก็จะความรู้สึกนะ มันก็จะเหมือนกับดาโอน่านะครับ ที่สุดท้ายเราจะต้องใส่อาวุธรี skill นะครับ เพื่อให้มันรีโล่นะครับ เทียบกับตัวละครโล่ตัวอื่นอย่างเลล่าหรือคิราล่าเนี่ย ซึ่งเวลาโล่มันหมดปุ๊บมันจะกดใหม่ได้ทันทีครับ มันจะวนได้นะ ตัวละครตัวนี้เนี่ย พี่ก็เลยไม่ไม่แนะนำว่ามันไม่น่าไปปั้นเป็นตัวโล่เท่าไหร่นะครับ เออนอกจากว่าเราจะมี ซี หก ทุกคน เพราะถ้าคุณมี ซี หก คุณจะกด skill ได้ สอง ครั้งครับ แปลว่าเราสามารถกดโล่ได้ในทุกๆ แปด วินะ เออ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัวที่กางโล่ได้ดีมากทุกคน เออ เรียกว่าเป็นตัวโล่เทพเลยก็ได้นะ เพราะมันลดต้านได้ด้วยนะครับ ด้วย artifact เซตสี่ลมนะ แต่มันต้อง ซี หก ก่อนนะครับ ความแรงของกงจักรนะครับ เอ่อ นี่เป็น passive ของเขาเนี่ย มันก็จะแปลกๆตรงนี้นิดนึง เพราะว่าความแรงของกงจักรมันจะขึ้นอยู่กับชำนาญธาตุครับทุกคนครับ ตัวนี้ยิ่งอัพชำนาญธาตุเยอะนะ นอกจากเราจะได้ damage swirl จากการ drive แล้วเนี่ย มันจะทำให้กงจักรแรงมากขึ้นนะครับ แล้วกงจักรมันจะ infusion ธาตุได้ด้วยนะครับ เออ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ใช่เป็นการทำ damage ลมอย่างเดียวนะ มันจะมี damage ธาตุอื่นมาผสมด้วยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะครับ เออเพราะนั้นเราก็จะได้ damage เพิ่มมาอีกครึ่งหนึ่งของ damage กงจักรลมอ่ะเป็น damage ธาตุอื่นนะครับเวลาเขา infusion ปั๊บมันก็จะมีการ swirl ด้วยนะครับเพราะมันแปะไฟได้ด้วยตนเองอีกนะครับเออซึ่งถ้าหากเรามี ซี หนึ่ง นะครับเวลาปากงจักรมันก็จะมีกงจักรออกมาเพิ่มอีกวงหนึ่งก็จะเป็นสองกงจักรนะ damage สองเท่าอะไรอย่างนี้เนาะเออซึ่ง passive เนี่ยมันเป็นการเพิ่ม damage ของกงจักรนะครับมันไม่ใช่เป็นการเพิ่ม damage ของการ swirl เนาะดังนั้นเนี่ย ถ้าจะให้แรงนะครับตัวนี้มันก็ต้องทำ cri ด้วยนะครับเพื่อจะเอา damage จากกงจักรนี่แหละซึ่งถ้าหากเรามี ซี สอง นะครับโล่ของ Lan Yan มันจะรีเลือดเองได้เรื่อยๆด้วยนะครับเออแปลว่าเราไม่จำเป็นต้องทำพลังโจมตีล้วนเพื่อให้โล่แข็งหรอกเพราะว่าดูทรงแล้วโล่มันจะแตกยากอยู่นะครับอืมแต่มันน่าจะหมดก่อนนะเออโล่มันอาจจะแตกยากแต่มันน่าจะหมดก่อนดังนั้นเนี่ยเราสามารถแบ่งช่อง artifact นะครับไปใส่อย่างอื่นได้นะแนวทางการปั้นตัวละครนี้นะครับในความคิดเรานะครับล่วงหน้าเนาะเออเพราะว่าตัวละครตัวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครแบบมา มาให้ข้อมูลหรือเล่นโชว์อะไรอย่างนี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าสำหรับคนที่จะฟาร์มล่วงหน้าให้กับตัวละครตัวนี้นะ artifact น่าจะต้องเป็นเซตสีลมแน่นอนนะครับธาตุลมต้องสีลมลดต้านนะครับ หมวกเนี่ย พี่เนี่ยเตรียมหมวก cri เอาไว้ทุกคนเออหมวก cri นะครับ ถ้วยและนาฬิกาเนี่ยจะเป็นโจมตีชิ้นหนึ่งชำนาญชิ้นหนึ่งนะครับส่วน orb ล่างเนี่ยก็จะเน้นไปที่ cri rate cri damage ไปเลยนะเพราะคิดว่าตัวเนี้ยน่าจะเอามาเล่นเป็น driver ได้ดีนะครับ อาวุธที่ดีที่สุดนะครับก็คือหนังสือแซกทุกคนเพราะว่าเราจะได้กดวงจักรได้รัวๆนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าตัวละครตัวนี้ถือเป็นความท้าทายนะระหว่าง driver ลมนะครับหลายๆตัวนะครับอย่างซูโครสเฮโซละมุดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซูโครสก็จะต้องเป็น อี เอ็ม ล้วนใช่ไหมเออเฮโซละมุดนี่ก็จะต้องแบบพลังโจมตีอะไรเงี้ย เออแล้วมาเจอตัวที่เป็นลูกผสมทุกคนระหว่างการอัพชำนาญนะครับกับการอัพโจมตีแบบอย่างละครึ่งๆนะครับเออแถมยังมีโล่นะครับทำให้ไม่ตายง่ายเหมือนกับตัว driver ตัวอื่นอีกที่ ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นตัว mage มันก็จะตายง่ายใช่ไหมเออตัวนี้ก็เป็นตัว mage เหมือนกันแต่พอเขามีโล่ปั๊บอ้าวกลายเป็นว่าตัว mage ตัวนี้มันตายยากเว้ยอะไรเงี้ย เออมันเลยดูแบบเฮ้ยหรือว่านี่จะเป็นยุคใหม่ของ driver นะเออ เขาจะสามารถมาปราบ driver เก่าๆได้หรือไม่นะครับโปรดติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ